สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย ebay Amazon กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปหาสินค้าขายดี Amazon แล้วเป็นของใกล้ตัวมากๆ บอกเลยว่า คนไทยก็ซื้อ นะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันแต่ก่อนเลยนะฮะ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะฮะเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน Amazon ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทย แล้วก็เราใช้เครื่องมือในการค้นหาชี้เป้านะครับทำให้ลดความผิดพลาดประหยัดเงินลงทุนได้ด้วยนะครับ อ่ะ ง่ายๆเลยฮะ ที่ทำน้ำแข็ง ซึ่งหลายๆคนมองข้ามอ่ะสำหรับที่ทำน้ำแข็งชิ้นนี้นะครับ ค่าเฉลี่ย ranking ใน 30 วันนะฮะแกว่งอยู่ประมาณ 200 ปลายๆนะฮะถึงไม่เกิน 800 ถือว่าดีนะฮะแล้วผมก็ต้องขอย้ำเสมอในทุกๆคลิปว่า ในการดูสินค้าขายดีบน Amazon นะครับ ranking ควรต่ำกว่า 2-3 หมื่น ซึ่งเนี่ย 30 วันที่ผ่านมาเนี่ย ranking ไม่เกิน 800 ถือว่าดีนะครับ อ่ะ ต่อมาหัวข้อต่อไปนะครับในการวิเคราะห์ ranking ปัจจุบันณวันนี้เมื่อกี้ผมเพิ่งแคปเลยนะฮะ 299 ในหมวด Kitchen Dining ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ เวลา เราจะดูว่าอะไรขายดีไม่ขายดีใน Amazon ให้เพื่อนๆเลื่อนมาดูตรงตำแหน่ง ranking นะครับ แล้วจากโปรแกรมนะฮะ Jungle Scout เนี่ยผมเจอจาก ranking 339 ซึ่งใกล้เคียงกัน มันไม่ขนาดเป๊ะลอยตัวเพราะว่าAmazon เนี่ยเขาจะส่ง Data ครับ Big Data ในเรื่องสินค้าขายดีอะไรเนี่ยให้ Jungle Scout เนี่ยเขาไม่ได้ส่งแบบ Real Time ทันทีทันใดนะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้าง แต่สุดท้ายอย่างน้อยนะฮะ Ranking เนี่ยมัน ต่ำกว่า 20,000อ่ะ 30,000อ่ะถือว่าขายดีมากนะครับ ตัวนี้เขาขายเป็นแพ็คนะ ขาย 12.99 ดอลลาร์นะครับ ต้นทุนอยู่ที่ 7.85 เดี๋ยวเราไปคุยกัน ขายได้ประมาณ 4,000 กว่าชิ้นนะฮะ ตกวันละ100 กว่าชิ้นเนี่ยโอเค แล้วก็ 60,000 เหรียญ ตีไปประมาณล้านกว่าๆเกือบ2 ล้านเลยนะฮะสำหรับสินค้าตัวนี้ตัวเดียวนะ และในหนึ่งธุรกิจเนี่ย มันไม่ได้ขายคนเดียว มันขายหลายคนนะ แต่เฉพาะตัวนี้ที่เป็นตัวท็อปเลยเนี่ย มันประมาณ ยอดขายดีมาก และตอนนี้เมษาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกำลังจะเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับนะ หน้าร้อนอเมริกา peak ก็คือเดือน 6 นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟด้วยไอ้ที่ผมพูดเนี่ยจริงไม่จริงนะครับ ความต้องการมันจะเป็นยังไงนะ มาวิเคราะห์ถึงต้นทุนหน่อยนะฮะ ต้นทุนของสินค้าตัวนี้นะครับ12.99 นะฮะ แต่ถ้าเราขายจริงเราอาจจะขาย 13.99 ก็ได้เพิ่มเหรียญหนึ่งถ้าเกิดต้นทุนมันดูปริ่มๆนะFulfillment FBA เนี่ยเขาดูตามขนาดนะครับค่าหยิบค่าห่ออะไรพวกนี้เขาตีไป 3.3 นะ rate ใหม่นะ อันนี้อันใน Jungle ยังเป็น rate เก่าอยู่ แต่มันนิดเดียว 15% ของ 12.99 ตก 1.95 เหรียญนะครับ ลงกันไปเสร็จประมาณ 5.2 5.3 ต้นทุนเราตีไป 7.5 เหรียญนะครับ เอาอยู่ไหม เราไปดูกันนะครับ ใน อาลีบาบานะ แต่ว่าที่ผมบอกเมื่อกี้ขายเป็นแพ็คนะ อันนี้ชิ้นหนึ่งตกชิ้นหนึ่งเนี่ยประมาณเหรียญหนึ่งแล้วกัน เหรียญก็กว่า เอาการอยู่เหมือนกันนะ จริงๆนะร้านนี้ขายในอาลีบาบามา6 ปีแล้ว คลิปนี้พูดหน่อย เพื่อนๆหลายคนถามทำไมเราไม่ทำอาลีบาบา คือการเป็น member อาลีบาบานะครับ ถ้าเป็น member จีนเนี่ย เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยเขาต้องเสียรายปีปีละแสน แปลว่าธุรกิจเขาต้องดำเนินงานได้ อย่างเคสนี้เขามี 93 transaction เห็นไหม แล้วก็มีการอะไรก็คือมีการดำเนินการ great job ลูกค้าชม แต่ถ้าเขาไม่มีการดำเนินการเลยจ่ายปีละแสนใครจะอยู่ เหมือนคุณจ่ายค่าเช่าไม่มีคนซื้อ คนทำอาลีบาบาไทยก็เหมือนกัน โดยเฉลี่ยรู้สึกจะประมาณปีละ 5-6 หมื่นที่คุณต้องจ่าย ไม่นับค่าเรียนที่คุณไปเรียนคอร์สละ 20,000 อะไรนั้นนะ แล้วถามว่าตลาดเนี้ยคนทั่วไปมันไม่สนหรอก เพราะว่าคุณต้องจ่ายรายปีอะปีละ 5-6 หมื่นอะ ยังไม่รวมที่คุณต้องลงทุนของอีกอะ เพราะฉะนั้นจริงๆอาลีบาบาเนี่ยเหมาะสำหรับ ผู้ประกอบการ SME ที่มีธุรกิจอยู่แล้ว แล้วเหมือนไปเช่าร้านใน Amazon เดือนละ 5-6 หมื่น คนทำ Amazon บางคนนะ 39.99 เหรียญต่อเดือนนี่ยังคิดหนักเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยก Alibaba เนี่ยเหมือนกับคุณลงทุนโรงงาน ส่วน eBay Amazon เนี่ยเหมือนกับคุณลงทุนขายปลีกนะครับเพียงแต่ว่า eBay เหมือนไปเป็นพ่อค้านั่งขาย ส่วน Amazon เนี่ยอัปเกรดขึ้นหน่อยเหมือนเราดีลกับ 7-Eleven แต่ว่าลงทุนต่ำกว่าเยอะนะครับ 7 อาจจะหมดหลายแสน แต่ Amazon เนี่ย เริ่มต้นหลักร้อยได้นะครับชิ้นนี้ก็ เอาอยู่ แต่ว่าถ้าขายจริงอาจจะเพิ่มเหรียญ2เหรียญผมว่าก็เอาอยู่นะ แล้วก็มาดูหน่อยครับใน เถาเป่า1688มีแบบเยอะเลยนะในเถาเป่าตัวนี้นะ เถาเป่าข้อดีคือไม่ต้องต่อรองเยอะนะฮะเราสามารถซื้อ10ชิ้นแรกได้เลยนะ อย่างชิ้นนี้ขาย 11.50 นะครับเถาเป้านี่มันจะเป็นหยวนนะฮะ 11.5 คูณ 4.5 ต้นทุนต่อชิ้นตกประมาณ51เฮ้ยก็แพงเหมือนกันนะเนี่ยเกือบ2เหรียญเหมือนกันนะ แต่ว่าข้อดีคืออย่างนี้ซื้ออย่างนี้ซื้อหลัก10ชิ้น15ชิ้น20ชิ้นได้เลย อย่างเมื่อกี้ถ้าขายแพ็คก็ต้องลงทุนเยอะหน่อยอาจจะ16ชิ้นอะไรเงี้ย18ชิ้นก็ได้ ก็ไปลองคำนวณดูนะครับ207หยวนเท่าไหร่ เริ่มต้นลงทุนในเถาเป่านะฮะคูณ 4.5 นะครับก็ประมาณ900กว่าบาท เฮ้ยชิ้นนี้ไปไปมามาลงทุนสูงเหมือนกันเนี่ย แต่ก็ดีนะผมว่าผมยังอยากได้เลย <laughs> อ่ะนะฮะรวมค่าส่งก็1,000 กว่าบาทสำหรับธุรกิจนี้ถือว่าไปได้นะฮะส่วนตัวผมว่าไปได้อาจจะแพงขึ้นนิดนึง ต่อไปเรามาดูในแง่ของ keyword นะครับ keyword ของธุรกิจนี้นะมีประมาณ 1,700 ตัวนะครับใช้ได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็มีเป็นขาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นอีกในช่วงหน้าร้อนผมมั่นใจ จริงๆเมื่อกี้ผมก็ดูกราฟแต่ผมลืมสังเกตเดือนนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ Keyword นะครับ ใน keyword นี้นะ คู่แข่งแค่ 2,000 เองนะ แปลกใจมากนะ จริงๆ ธุรกิจนี้คู่แข่งน่าจะเยอะกว่านี้นะ แล้วก็ rank สำหรับผมถือว่าดีเลยนะครับ ranking เนี่ยนะครับ ranking ถือว่าดีมาก ตรงสีส้มๆนี้นะ ต่ำหมื่นเยอะ แล้วก็ sale per day นะฮะนี่ day sale นะ ก็ถือว่าดี แต่สำหรับเราผมบอกแล้ว ผมจะพูดเสมอว่า ขายได้วันละ 3 ชิ้นนะ happy แล้วครับ ขอให้เราตั้งใจนะ หาสินค้าลง Amazon ไปสัก 30-40 ตัวแค่นี้กำไรเดือนละแสน ไม่ใช่เรื่องยากบน Amazon นะครับ อ่ะ ถือว่าดีแล้วก็ High Demand ความต้องการสูง เราไปดูกันเลยว่าหน้าร้อนจริงไม่จริง จริง ๆ มันก็เดาได้เลยแหละน้ำแข็งใช่ไหม Google Keyword Planner นะครับ ในธุรกิจนี้นะ มีคนหาสูงสุดใน Google ถึง 202,000 แล้วก็จะ peak ในช่วงเนิร์ดเอ้ากลายเป็น December แต่นี่ July ก็เด้งเหมือนกันเห็นไหม July ก็เด้งเห็นไหมกลางปีก็เด้งเห็นไหม May เห็นไหม May เห็นไหมกลางปีจะมีเด้งขึ้นมา เออแต่แปลก December ก็เด้งดีเหมือนกันนะแต่จะบอกว่ารัฐทุกรัฐที่อเมริกาไม่ได้หิมะตกทุกรัฐนะ อย่างรัฐเท็กซัสรัฐฟลอริดาอะไรพวกนี้ข้างล่างๆอ่ะเขาร้อนทั้งปีนะครับ อาจจะต้องช่วงปาร์ตี้ไง อาจจะใช้น้ำแข็งเยอะก็คือซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ดีนะ เป็นสินค้าที่ขายได้ 2 ฤดูกาลเลยนะฮะ ก็คือ เดือน 5 เดือน 6 ก็ขายดี เดือนธันวาก็ขายดี เฮ้ย เจ๋งนะ202,000คนหาเยอะ ใช้ได้แล้วก็เทรนดูแล้วเป็นขาขึ้นครับ Google Trend ก็ยิกยักประมาณนี้ก็หยุดตัวนะครับ ดูโดยรวมๆแล้วมีเสน่ห์น่าลงทุนเหลือเกิน จริงๆมันมีหลายแบบมากเลยนะไอ้ทำน้ำแข็งเนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับ อ่ะ จัดมาจัดไปสมาชิก Amazon นะครับ เดี๋ยวซูมกันซูมกันซูมซูมแจ้งมา keyword 2020 EP 50 นะฮะ โค้ด 823532 นะครับ จะได้ลิงก์ตัวนี้ จะได้ keyword ตัวนี้ alibaba จัดให้ alibaba ที่ผมเตรียมนะ ดูร้าน setting เป็นร้านที่น่าเชื่อถือให้อยู่แล้วในลิงก์นะครับ เพื่อนๆก็ไปดูได้เลยอย่างสบายใจ แต่ก็ควรจะแชทคุยกับโรงงานก่อนก็ดี แล้วก็ 1688 ลิงก์รวม แล้วก็ลิงก์ตัวที่ผมเอามารีวิวนะครับ oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของแล้วก็ใช้เครื่องมือฝรั่งนะฮะ ในการชี้เป้าหาสินค้าขายดี ชี้เป้า keyword ทำให้เราเนี่ย คือสินค้าขายดีเราก็ชอบแล้ว ก็คือเราแบบเออรู้เลยไอ้นี่ขายดีบน Amazon keyword เนี่ยทำให้คนเจอเราเร็วทำให้เงินเราไม่จมนาน ส่งไปก็ขายได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเองปีละ 27,000 แต่โปรวันนี้ฮะ ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com นะฮะ เรียน Amazon แบบจับมือทำนะครับ แล้วก็แชร์เครื่องมือ 1 ปี รับเพิ่มอีก 3 ปี เครื่องมือนี้มี Jungle Scout มี Merchant Word มี AdWords 3 ตัวนี้ผมหมดปีละประมาณ 70,000 กว่า 4 ปีผมโดนเท่าไหร่ 7 คูณไป 7 4 28 ตีไป 300,000 แต่เพื่อนๆ จ่ายแชร์ 1 ปีเนี่ยเพียง 9,000 บาท รับไปเลยอีก 3 ปี รวมเป็นเสร็จเป็น 4 ปีในราคา 9,000 บาทครับ โปรอื่นๆไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับผม เรามีสอน Amazon แบบจับมือทำจับมือทำผ่าน Skype นะฮะ แล้วก็ สอนผ่านดู YouTube นะฮะดู YouTube จะถูกหน่อยเพราะว่าไม่ได้สอนสดนะครับ เป็นการดูคลิปนะฮะ แต่ว่า part ที่ 3 ก็จะจับมือทำเหมือนกันในส่วนของส่ง FBA นะครับ อ่ะ ช่องทางการติดต่อแล้วนะครับ เพื่อนๆไปที่หน้าเว็บไซต์ได้นะฮะ คลิกเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้เลยนะครับ ทาง ไลน์นะครับ หรือจะไปที่ไลน์เพิ่มเพื่อนของคุณนะพิมพ์ at ข้างหน้านะครับ ตามด้วย oatonline ก็ได้นะ @oatonline นะครับ โทรมาก็ได้เบอร์ 0888611616 และเราฝากด้วยนะฮะช่องทาง YouTube นะฮะเราอัพขึ้นคลิปทุกวันนะฮะ มีทั้ง eBay มีทั้ง Amazon ถ้าชอบแนวหาของขายอย่างนี้ในโลกออนไลน์นะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็เรามีโซเชียลนะครับ มี Facebook Fanpage oatonline มี Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline เพื่อนๆเล่นช่องทางไหนนะครับยังไงก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ